All I ever wanted to do is be a racer. I have a plan.
เป็นภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นจากเรื่องจริงค่ะ โดยเรื่องนี้ติดตามเรื่องราวชีวิตของมาเดนโบโล เด็กหนุ่มจากเมืองเล็กๆในอังกฤษที่หลงใหลในรถแข่งตั้งแต่อายุยังน้อย เขาเริ่มต้นด้วยการเล่นวิดีโอเกม Gran Turismo และมีความฝันว่าสักวันเนี่ยเขาจะเป็นนักแข่งรถมืออาชีพ เขาจะทำได้หรือไม่ อุปสรรคคืออะไร เอาใจช่วยลุ้นไปกับเขาใน จี ที Gran Turismo แกร่งทะลุไมล์ถ้าพร้อมแล้วตามไปรับชมสปอยกันได้เลยค่ะ เรื่องราวของหนังนะคะ เริ่มขึ้นเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนที่คาซูโนรินักออกแบบชาวญี่ปุ่น ได้สร้างระบบแข่งรถจำลอง ให้เหมือนการประลองความเร็วที่สมจริงในโลกขึ้นมา โดยใช้ชื่อ จี ที หรือ Gran Turismo นั่นเอง ตัดมาที่ปัจจุบันค่ะณเมืองคาร์ดิฟประเทศเวลส์ได้พาให้มารู้จักกับยานเกมเมอร์หนุ่มที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักแข่งรถ และยานเนี่ยเขาก็เพิ่งถอยพวงมาลัยอันใหม่สำหรับเล่นเกมของเขามาด้วย แม้ว่าครอบครัวจะไม่เห็นด้วยที่ยานเนี่ยชอบการแข่งรถก็ตาม ในขณะนั้นสตีฟพ่อของยานเนี่ยก็เข้ามาชักชวนลูกชาย ให้ไปเตะบอลสูดอากาศบริสุทธิ์ข้างนอกบ้าง แต่เขาเนี่ยก็ปฏิเสธพ่อออกไปอย่างไม่สนใจ ก่อนที่สตีฟเนี่ยจะไม่เห็นด้วยกับการเอาแต่แข่งรถบน simulator และสตีฟก็ออกจากห้องของลูกชายไป ทางด้านยานก็ยังเล่นเกมแข่งรถในห้องของเขาต่อกับเพื่อนๆของเขาทางออนไลน์ พร้อมกับปรับแต่งรถแข่งของเขาในการเล่นเกม จี ที และประลองความเร็วในสนามเลอมังประเทศฝรั่งเศสตามประสาเด็กหนุ่ม ในเวลาเดียวกันค่ะแดนนี่ผู้บริหารฝ่ายการตลาดของบริษัทนิสสันเขาได้เดินทางมาจากสนามบินฮีทโธรว์ลอนดอนสู่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นเขามาที่นี่เพื่อตั้งใจปั้นนักแข่งใน จี ที ให้เข้าสู่วงการมอเตอร์สปอร์ตในชีวิตจริง ในตอนแรกค่ะทีมงานเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรนัก แต่ด้วยความนิยมในเกม จี ที ที่มีผู้เล่นมากถึง แปดสิบ ล้านคนทำให้ทีมงานเนี่ยรับข้อเสนอของแดนนี่ แต่ก็มีเงื่อนไขว่าต้องมีทีมวิศวกรคอยควบคุม แดนนี่ดีใจมากจึงตอบรับทันที ตกดึกในเวลาต่อมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง แดนนี่ก็โทรหาทีมวิศวกรเพื่อเข้าร่วมทีมในการปั้นเกมเมอร์ให้เป็นนักแข่ง จี ที แต่เขาก็ได้รับการปฏิเสธ เพราะมองว่ามันเสี่ยงเกินไป และเขาก็โทรหาหลายรอบจนได้รายชื่อที่เขาไม่อยากจะญาติดีด้วยเลยอย่างแจ็ค เมื่อแดนนี่เหลือตัวเลือกสุดท้ายแล้ว เขาจึงไปหาแจ็คเพื่อชวนมาเป็นทีมวิศวกรกับเขา ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่แจ็คเนี่ยกำลังดูนักแข่งรถให้กับทีมแคปป้าอยู่ แดนนี่พยายามโน้มน้าวให้แจ็คร่วมทีมกับเขา และเขาจะได้มีโอกาสทำมากกว่าที่อยู่ในทีมเศรษฐีที่ไม่เห็นหัวเขาอีก แต่แจ็คก็ปฏิเสธ เพราะมองว่าข้อเสนอของแดนนี่เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เสียเลยทำให้แดนนี่เจ็บใจหนักมาก ทางด้านยานก็มาร่วมวงโต๊ะอาหารกับครอบครัวโคบี้เอ่ยขึ้นมาว่าเขาอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพตามรอยพ่อของเขา แถมทับถมพี่ชายตัวเองว่าในอนาคตเนี่ยคงเป็นได้แค่พนักงานขายทำให้เลสลี่แม่ของยาน และสตีฟเริ่มกดดันยานเพื่อให้นึกถึงอนาคตของตัวเอง โดยการกลับไปเรียน แต่ยานก็ปฏิเสธเสียงแข็งว่าเขาอยากเป็นนักแข่งรถ นั่นทำให้ยานกับสตีฟเนี่ยมีปากเสียงต่อกัน ในเวลาเดียวกันนิกลูกชายของแคปป้า ก็เข้าร่วมกินเลี้ยงกับทีมแคปป้าและพูดจาเกทับใส่ทีมวิศวกรกันยกทีมแจ็คเตือนสตินิกและอยากให้นิกปรับปรุงจุดอ่อนของตนเองแต่นิกถือว่าตนเองเนี่ยเป็นลูกเทวดาเลยพานใส่แจ็คที่เป็นนักแข่งเก่าที่เป็นอดีตดาวร่วงว่าอย่ามาเจอกับเขาพร้อมชี้หน้ากลางวงโต๊ะอาหารทางด้านแจ็คที่เหลืออดกับเด็กนิสัยพ่อแม่ไม่อบรมของนิกจึงตัดสินใจโทรหาแดนนี่เพื่อรับข้อเสนอที่แดนนี่เสนอทันทีทำให้แดนนี่เนี่ยได้ทีมวิศวกรและก็พร้อมเริ่มโปรเจกต์ของตนเองได้เรียบร้อยในเวลาต่อมาค่ะยานก็กลับมาทำงานขายเสื้อผ้าช่วยลูกค้าเลือกซื้อของอยู่จังหวะนั้นเนี่ยเพื่อนของยานก็ส่งข้อมูลการแข่ง จี ที ซึ่งยานก็ได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วม จี ที Academy พอหลังเลิกงานยานก็ไปหาเพื่อนที่เล่น จี ที ด้วยกันในทันทีในตอนแรกเนี่ยยานเขาก็ไม่เชื่อกับตานะคะว่าจะมีชื่อเขาจริงๆหรอแต่พอเห็นว่ามีชื่อเนี่ยก็ดีใจมากเมื่อยานเปิดคลิปก็พบแดนนี่ที่อธิบายผ่านคลิปว่าถ้าหากได้คลิปนี้เท่ากับว่าบุคคลนั้นเนี่ยทำเวลาต่อรอบได้เร็วที่สุดจึงได้รับการคัดเลือกให้มาแข่งขันเสมือนจริงในวันพรุ่งนี้เพื่อรับการฝึกมาเป็นนักแข่งรถเพื่อพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าฝันเป็นจริงขึ้นมาได้ทางด้านยานหลังฝึกแข่งรถเสร็จโคบี้ก็ชวนเขาไปปาร์ตี้ด้วยกันพอโคบี้บอกว่ามีออเดย์สาวที่นายแอบชอบไปด้วยนะนั่นทำให้ยานเนี่ยไม่รอช้าไปงานปาร์ตี้กับโคบี้ทันทีในขณะที่ยานกับออเดย์นั่งคุยกันทางด้านออเดย์ที่เขาแอบชอบเธอมานานจึงถามว่าทำไมยานถึงชอบเกม จี ที ล่ะแต่ยานเนี่ยเขาก็ยังไม่ทันได้ตอบอะไรเลยค่ะแล้วก็ยังไม่ทันได้สวีทกันเลยหลังจากที่ตำรวจสายตรวจเนี่ยมาถึงทำให้ทั้งยานและออเดย์เนี่ยต้องแยกย้ายกันกลับทางด้านของยานที่ต้องทำหน้าที่ขับรถแทนเพราะว่าโคบี้กับเพื่อนของน้องชายเนี่ยเมาไม่ได้สติแล้วพอตำรวจเข้ามาค้นตัวยานก็รีบขับรถหนีออกไปทำให้โคบี้กับเพื่อนที่ติดรถมาด้วยเนี่ยดีใจมากที่รอดจากพวกตำรวจเสียทีซึ่งดีใจไม่เท่าไหร่แต่ก็ถูกพ่อจับได้เสียก่อนทำให้โคบี้เนี่ยเริ่มกังวลแต่ยานเสนอที่จะรับผิดแทนเขาเพื่อไม่ให้พ่อเนี่ยด่าน้องชายนั่นเองวันต่อมายานก็ถูกสตีฟสั่งให้ทำงานใช้แรงงานพร้อมกับสอนลูกตัวเองไปว่าหากใช้ชีวิตโดยขาดการไตร่ตรองก็จะไม่ต่างอะไรจากการทำงานแบบนี้เลยซึ่งทำให้ยานเนี่ยเริ่มหงุดหงิดพอใกล้ถึงเวลาประลองความเร็วในเกม จี ที แล้วยานจึงหนีพ่อของเขามาแล้วก็รีบปั่นจักรยานเพื่อไปให้ทันเพื่อนๆที่รอเขาอยู่ทางด้านยานมาถึงที่หมายแบบใจหายใจคว่ำและเขาก็มาถึงที่หมายพอดีซึ่งยานต้องประลองความเร็วให้เป็นอันดับที่ดีที่สุดในกลุ่มนักแข่ง สิบเก้า คนทั่วยุโรปและเขาก็เป็นฝ่ายชนะในที่สุดจนเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาสวมกอดเขาทันทีเวลาต่อมาสตีฟก็กลับมาที่บ้านเขาโมโหเลสลี่อย่างมากที่อนุญาตให้ยานเนี่ยไปแข่งเกม จี ที ซึ่งการแข่งขันของยานเนี่ยเป็นการเข้าสู่วงการมอเตอร์สปอร์ตจริงๆทำให้สตีฟเป็นห่วงความปลอดภัยของลูกชายเป็นอย่างมากและก็มีปากเสียงกับยานอีกครั้งจนยานถึงขั้นเถียงขึ้นมาว่าพ่อเป็นคนบอกเองไม่ใช่หรอว่าให้ผมเนี่ยทำตามความฝันผมก็กำลังทำอยู่นี่ไงพร้อมกับเอามือชี้ไปที่รูปตอนยานยังเด็กทำให้สตีฟรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากฉากได้ตัดไปที่สนามแข่ง จี ที Academy ที่เมืองซิลเวอร์สโตน ประเทศอังกฤษแดนนี่ได้นำตัว สิบ เกมเมอร์หัวกะทิเข้าร่วมการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตจริงๆ ซึ่งจะต้องทำการคัดตัวอีกครั้งเพื่อเอาคนที่ดีที่สุดเพียงหนึ่งคนเท่านั้นเพื่ออยู่ในสังกัดทีมนิสสันผู้ที่ได้รับการคัดเลือกในรอบนี้จะได้รับการ train ขับรถจากแจ็คแทนที่แจ็คจะปลุกใจแต่เขากลับพูดว่าการแข่งขันมันน่ากลัวมากจนแดนนี่เนี่ยถึงกับกุมขมับด้วยความอีหยังวะทำให้ยานที่เป็นหนึ่งในสิบหัวกะทิที่ดีที่สุดรู้สึกแย่ทันทีถึงเวลาการฝึกการแข่งขันเสมือนจริงทุกคนที่เป็นเกมเมอร์พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าการแข่งขันบนจอต่างจากการแข่งขันบนสนามอย่างกับคนละขั้วแต่ในเมื่อนี่เป็นโอกาสทุกคนก็ไม่คิดที่จะถอดใจง่ายๆทางด้านแมตตี้เกมเมอร์จากสหรัฐอเมริกาเป็นคนที่ตอบคำถามพิธีกรภาคสนามได้ดีมากๆแต่แดนนี่เนี่ยกลับไม่ถูกสเปคในการตอบคำถามของยานเอาเสียเลยหลังจากนั้นทุกคนเข้าสู่การฝึกฝนทางร่างกายโดยมีแจ็คเนี่ยคอยควบคุมดูแลจนหลายคนที่สมรรถภาพเนี่ยไม่ถึงก็ถูกตัดออกไปทีละคนและยานเขาก็เข้าเป็นคนที่หกที่อยู่ในกลุ่มหัวกะทิส่วนแมตตี้ยังคงยืนหนึ่งของกลุ่มเสมอเมื่อถึงเวลาลงสนามจริงแจ็คสั่งให้ยานแซงแต่ยานเขาก็ทำไม่ได้แถมไม่ยอมเบรกจนถูกชนเข้าข้างทางทำให้แจ็คมองว่ายานเป็นเด็กที่ไม่เอาถ่านสำหรับเขาจึงตัดสินใจจะคัดยานออกแต่ยานยืนยันว่าระบบเบรกมีปัญหาทำให้เขาเบรกไม่ได้แต่แจ็คเนี่ยก็ไม่เชื่อและยืนกรานว่านี่ของจริงไม่ใช่เกมผ่านหน้าจอแล้วแจ็คเขาก็เดินหันหลังให้ยานไปทางด้านแจ็คให้ทีมช่างเนี่ยตรวจสอบรถของยานจนช่างพบว่าระบบเบรกของยานเนี่ยไม่ทำงานซึ่งมันก็จริงตามที่ยานพูดแจ็คเขาจึงไม่ตัดยานออกทำให้ยานเนี่ยดีใจมากที่เข้าสู่รอบสุดท้ายได้สำเร็จในวันรุ่งขึ้นแจ็คให้ผู้ที่ผ่านเข้ารอบห้าคนสุดท้ายมาแข่งกันเมื่อถึงเวลาประลองความเร็วกันยานซึ่งอยู่ในลำดับที่ห้าของนักแข่งสักพักเขาก็ค่อยๆแซงเข้ามาตีคู่กับแมตตี้ที่เป็นผู้ยืนหนึ่งของตารางและตอนเข้าเส้นชัยทั้งยานและแมตตี้เนี่ยก็เข้าพร้อมกันทั้งคู่ทำให้แจ็คไม่แน่ใจจึงสั่งให้ทีมงาน replay ภาพเพื่อดูอีกรอบพอรู้ว่าเป็นยานก็เตรียมประกาศแต่แดนนี่เนี่ยไม่ยอมเพราะเขาไม่ถูกสเปคกับยานแถมรับมือกับสื่อไม่เป็นเลยและมองว่าแมตตี้เนี่ยดีกว่ายานค่อนข้างมากและเป็นหน้าเป็นตาให้ทีมได้แต่แจ็คก็ไม่สนเขาทำเพื่อความโปร่งใสของการแข่งขันและเพื่อความแฟร์เขาจึงประกาศให้ยานเป็นผู้ชนะทางด้านแมตตี้กับยานที่รอประกาศผลอย่างใจจดใจจ่อพอผลประกาศออกมาว่าเป็นยานทำให้ยานเนี่ยดีใจที่ได้เป็นนักแข่งตัวจริงส่วนแมตตี้แม้จะพ่ายแพ้แต่เขาก็ต้องยอมรับการตัดสินทางด้านของยานรีบโทรบอกข่าวดีให้กับเลสลี่ว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ชนะและจะขอคุยกับสตีฟแต่สตีฟไม่ว่างเพราะว่าไปดูโคบี้แข่งฟุตบอลทำให้ยานรู้สึกเซ็งนิดๆแต่พอเลสลี่แสดงความยินดีกับยานก็ทำให้เขาเนี่ยชื่นใจขึ้นมาบ้างวันต่อมายานได้สิทธิ์นั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของนิสสันเพื่อไปที่เวียนนาซึ่งบนเครื่องเนี่ยมีการบริการอาหารและเครื่องดื่มมากมายด้านแดนนี่บอกว่านิสสันจะสนับสนุนการแข่งรถโดยจะเริ่มตั้งแต่โรบินซีรีส์ไปถึงดูไบแต่มีข้อแม้ว่าเขาเนี่ยต้องได้ใบอนุญาตจาก เอฟ ไอ เอ นั่นหมายความว่ายานจะต้องเข้าลำดับ หนึ่งถึงสี่ ไม่เกินจากนี้เท่านั้นในสนามใดสนามหนึ่ง และทางบริษัทจะเซ็นสัญญาให้เขาทำให้ยานเนี่ยยิ้มด้วยความดีใจ แต่แจ็คผู้เป็นทีมโค้ชและวิศวกรก็ช็อต feel ใส่ ดูถูกว่าคงทำไม่ได้หรอก แล้วก็ลุกออกจากกลางวงข้าวไป แดนนี่เปรยไปว่าแจ็คเนี่ยเป็นยอดนักแข่งทำไมเขาถึงต้องเลิกแข่งให้ไปถามเจ้าตัวเอง เช้าวันรุ่งขึ้นที่สนามเรดบูลออสเตรเลีย ซึ่งเต็มไปด้วยนักแข่งมากมายทั่วโลก ก่อนยานทำการแข่งขันซึ่งเป็นสนามแรกในชีวิต แจ็คก็เข้ามาให้กำลังใจเด็กหนุ่มอย่างเขา เมื่อลงสนามเขาถูกรับน้องจากการเบียดเสียดของรถจนแจ็คเนี่ยเข้ามาดูด้วยความลุ้นระทึก แต่ยานสามารถสลัดออกมาได้ พอเข้าจุดพีทยานก็ได้รับการดูถูกจากทีมงานในทีม แต่ทำนองว่าเล่นเกมอยู่บ้านง่ายกว่าอีก พอเข้าสู่การแข่งขัน ยานก็สามารถพุ่งแซงจากลำดับที่ หก และ สี่ ตามลำดับเพื่อลบคำสบประมาท แต่ก็โดนรถคันอื่นๆเนี่ยตามจี้มาติดๆจนโดนชนเข้าที่ท้ายอย่างจังทำให้ยานจากที่อยู่อันดับต้นๆถูกเบียดลงมาเป็นอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นสนามแรกที่พ่ายแพ้หนำซ้ำยังถูกทีมงานปากปีจอเนี่ยซ้ำเติมอีกต่างหาก นับตั้งแต่ยานได้เป็นตัวจริงลงทำการแข่งขัน ผลงานของยานในช่วงต้นๆก็ทำออกมาได้ไม่ดีเท่าไหร่แถมได้รับการกดดันจากแดนนี่ซึ่งเขาคาดหวังที่สนามหน้าซึ่งจัดที่ดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แต่ไม่มีใครรู้ว่านิกจากทีมแคปป้าเนี่ยก็กลั่นแกล้งยานในสนามด้วยเช่นกัน และเขาจะแกล้งจนกว่ายานเนี่ยจะไม่สามารถแซงหน้าคนอย่างนิกได้ ทางด้านยานก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ซึ่งเหยียบคันเร่งตีเสมอกับทีมแคปป้ากับทีมซูลิน ในเมื่อแซงระหว่างกลางไม่ได้ เขาก็เลยออกแซงด้านข้าง จนทำให้นิกเนี่ยถึงกับเงิบก่อนที่จะไล่บี้ยาน จนนิกพลาดไปชนกับคันหน้าเข้าจนพลิกคว่ำและโชคดีที่ยานหลบทัน และยานก็เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่สี่ ซึ่งเป็นผลงานที่ดีที่สุดไม่ทุกคนในทีมเนี่ยชื่นชมในผลงานของยานมากๆ ทางด้านยานเมื่อสร้างผลงานเป็นที่จับตามอง เขาก็ไปกินเลี้ยงฉลองความสำเร็จจนมีแฟนคลับลุมล้อมขอถ่ายรูปเลยทีเดียว ยานโทรหาออเดย์ซึ่งเธอก็กำลังรอข่าวดีจากหนุ่มที่เธอรักอยู่ นั่นทำให้ออเดย์เนี่ยดีใจในความสำเร็จของเขามาก ผลงานที่ผ่านมาทำให้แดนนี่เซ็นสัญญากับยานในฐานะนักแข่งสังกัดนิสสันที่ญี่ปุ่น แล้วออเดย์ก็มาแสดงความยินดีกับยานอีกก้าวในฐานะนักแข่งรถของทีม หลังจากเซ็นสัญญาได้สักพัก ทั้งสองก็ไปเที่ยวและสวีทหวานด้วยกัน สนามต่อไปของยานอยู่ที่เมืองเบอร์คิง ประเทศเยอรมนี ซึ่งขึ้นชื่อเป็นสนามแข่งรถที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศเยอรมนี และก็ปราบเซียนที่สุดของทวีปยุโรป ก่อนลงแข่งยานก็ได้มอบของขวัญให้กับแจ็ค ในเวลาเดียวกันสตีฟกับเลสลี่พ่อแม่ของยานเนี่ยลุ้นการแข่งขันของลูกชายคนโต ผ่านการถ่ายทอดสดท่าทางของทั้งสองเนี่ยตื่นเต้นเป็นพิเศษที่ได้เชียร์ลูกชาย พอเริ่มทำการแข่งขัน ยานทำผลงานออกมาได้น่าประทับใจในช่วงแรก เพราะว่าจังหวะที่ยานจะแซงนี้ผู้ปรับของยานขึ้นมาเป็นอันดับที่สองเพื่อที่จะไล่บี้คนที่นำเป็นอันดับที่หนึ่งรถของยานเนี่ยก็พลิกคว่ำทำให้ทุกคนเนี่ยตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ยานได้รับบาดเจ็บจนถูกส่งไปที่โรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน และผู้ชมที่อยู่ในเหตุการณ์คนหนึ่งเนี่ยก็ได้เสียชีวิตคาที่ ตัดกลับมาที่โรงพยาบาล ด้านยานก็ซึ่งพ้นขีดอันตรายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวเขาก็ร้องห่มร้องไห้ด้วยความเสียใจที่ตนเนี่ยทำพลาด แจ็คเข้าใจความรู้สึกของเด็กใหม่ที่มีไฟอยากเป็นนักแข่งรถอย่างดี แต่ยานเอาแต่โทษตัวเองทำให้เขาเนี่ยถอดใจที่จะแข่งขัน ทางฝั่งของแดนนี่ก็แถลงข่าว หลังจากการสืบสวนจบลง แดนนี่แถลงข่าวขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งพ่อแม่ของยานเนี่ยพยายามติดต่อหาลูกชายด้วยความเป็นห่วง แต่ยานก็ไม่พร้อมเผชิญหน้ากับอะไร นอกจากไว้ใจออเดย์เท่านั้น ในเวลาเดียวกันเลสลี่โทรมาหายานผ่านวิดีโอคอล เธอบอกกับลูกชายว่าพ่อไม่ได้ติดต่อเพื่อจะดุด่าเขาแต่อย่างใด แต่พ่อแม่เนี่ยเป็นห่วงลูกมากตั้งแต่เกิดเรื่องทำให้ยานเริ่มใจชื้นขึ้นมาบ้าง แต่เขายัง ห้าสิบห้าสิบ ว่าจะกลับมาลงสนามดีไหม ด้านของแจ็คที่หยิบของขวัญจากยานเป็นวอล์กแมนนี่ยี่ห้อโซนี่พร้อมกับโน้ตใบเล็กๆ เพื่อเขียนคำขอบคุณสำหรับทุกสิ่งให้กับแจ็คจนแจ็คแทบจุกอกกับสิ่งที่ยานทำให้ และแจ็คก็ตัดสินใจบางอย่างเพื่อช่วยเหลือยานให้กลับมาลงสนามอีกครั้ง ทางด้านของแจ็คตัดสินใจพายานเนี่ยกลับมาที่สนามเพื่อเปิดอกคุยกัน แจ็คสารภาพว่าตอนที่เขาเคยแข่งที่เลอมัง รถของเขาก็เกิดพลิกคว่ำเนื่องจากเขาแซงคันหน้าทำให้เขาเสียหลักจนพลิกคว่ำสามตลบจนไฟลุกท่วม ทีมกู้ภัยต้องนำร่างของเขาออกมา แต่คนขับรถคันหน้าเสียชีวิตขณะนำส่งที่โรงพยาบาล แม้ว่าจะไม่ใช่ความผิดของแจ็ค แต่แจ็คก็ยังเก็บความรู้สึกผิดมาจนกระทั่งทุกวันนี้ และไม่กลับไปลงแข่งอีกเลย จึงไม่อยากให้ยานเนี่ยเป็นแบบเขาแล้วเสียโอกาสไป ตัดกลับมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งแจ็คกับยานก็นัดพบกับแดนนี่ แดนนี่เล่าให้ฟังเรื่องทีมแคปป้า พยายามปั่น fake news ให้ยานเสียเสียหายหายพร้อมกับบีบให้ถอนใบอนุญาตจากยานและเกมเมอร์ที่อยู่ในสังกัดคนอื่นๆอีก อีกทั้งทางนิสสันกำลังพิจารณาที่จะยุบโครงการนี้ เนื่องจากผลกระทบของข่าว แดนนี่ขอร้องให้ยานเนี่ยกลับมาสู้ต่อเพื่อกู้สถานการณ์ให้โครงการ จี ที Academy อยู่ต่อด้วยการเอาชนะที่เลอมังประเทศฝรั่งเศสไปให้ได้ ซึ่งแดนนี่วางแผนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของนิสสันมาถึงเลอมังประเทศฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยานก็เข้ามาเจอกับแมตตี้และแอนโตนิโอเพื่อนเก่าในสังเวียนเดียวกันอีกครั้ง หลังจากทักทายกันเสร็จแล้ว ยานก็เข้าไปเตรียมตัวจนมีสื่อมวลชนเนี่ยเข้ามาทำข่าวของเขากันยกใหญ่ ทางด้านของยานที่อยู่ในห้องเตรียมตัว สตีฟก็เข้ามาเยี่ยมลูกชาย ตอนแรกยานกลัวว่าพ่อจะตึงใส่เขาอีกไหม แต่ด้วยท่าทีของพ่อที่เปลี่ยนไป เมื่อพ่อพูดกับเขาว่าพ่อภูมิใจในตัวลูกมากๆเลยนะ และขอโทษลูกชายที่ไม่เข้าใจลูก ไม่สนับสนุนลูกเลย แต่ยานไม่รู้สึกโกรธพ่อเลย เขาจึงสวมกอดพ่อด้วยความอบอุ่น พร้อมกับบอกว่าสติกเกอร์รูปนกสีฟ้า ซึ่งเป็นสโมสรที่พ่อเคยอยู่ ติดเอาไว้ที่หมวก เพราะเขาภูมิใจในตัวพ่อทำเอาสตีฟเนี่ยน้ำตาไหลด้วยความตื้นตันใจ ทางทีมพิธีกรประกาศว่าสนามเลอมังเนี่ยเป็นสนามที่ใช้เวลายาวนานที่สุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แดนนี่ได้วางแผนให้นักขับเนี่ยแบ่งการขับเป็นกะละ สาม ชั่วโมง เพื่อไม่ให้เหนื่อยล้าจนเกินไป ซึ่งทุกคนก็เห็นด้วยเป็นอย่างมาก พอถึงเวลาทำการแข่งขันนักแข่งทุกคนลงสนามขับเที่ยวกันนำหน้าเพื่อชิงเป็นที่หนึ่ง รถแข่งหลายคันเหยียบคันเร่งพลาดตั้งแต่โค้งแรกทางด้านยาน ซึ่งเป็นมือแรกที่ยังคงสติตัวเองดีอยู่ แม้ว่าจะมีความกังวลอยู่บ้างก็ตาม แต่พอเห็นรถของทีมซูลินโดนเฟอร์รารี่ชนจนกระเด็นเข้ากระแทกข้างทางทำให้ไฟลุกท่วมและสติหลุดจนเกิดเดจาวูตอนที่เกิดอุบัติเหตุที่เมืองเบอร์คิงทำให้อันดับที่ห้าที่เขาอยู่ถูกแซงจนตกอันดับไปเรื่อยๆจนทีมงานเนี่ยเริ่มเป็นห่วง ทางด้านแจ็คที่คอยกำกับทีมงานอยู่ตัดสินใจเปิดเพลงของเคนนี่จีและเพลงของเอ็นย่าที่ยานเนี่ยชอบเพื่อให้เขาครองสติตัวเองทำให้เขาเริ่มตั้งสติได้แต่ยังเข้าสู่อันดับที่สิบสองเท่านั้นจากนั้นจึงเปลี่ยนตัวให้แมตตี้มาขับซึ่งแมตตี้ขับมาเป็นอันดับที่สิบเอ็ดส่วนแอนโตนิโอขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่เก้านับว่าช่วยกันรักษาระดับได้เป็นอย่างดีจึงเปลี่ยนมาเป็นยานทำการแข่งขันอีกรอบในขณะที่เปลี่ยนตัวเป็นยานช่วงนั้นก็เกิดฝนตกอยู่พอดีทำให้รถคันอื่นเนี่ยขับช้าลงนั่นก็ทำให้ยานอาศัยจังหวะนั้นที่คันอื่น play safe ขับช้าๆเพื่อลดความเสี่ยงอุบัติเหตุทำให้ยานเนี่ยขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่แปดหลังจากผ่านพ้นไปหลายชั่วโมงทีมนิสสันก็ขึ้นมาเป็นอันดับที่สี่จนแดนนี่เนี่ยเข้ามาจับมือกับนักแข่งในทีมเพื่อสร้างกำลังใจแต่การวางแผนอาจจะต้องเปลี่ยนกะเร็วขึ้นเนื่องจากแอนโตนิโอเป็นตะคริวกระทันหันอันดับทีมเลยตกมาเป็นที่ห้าทำให้ยานเนี่ยต้องทำการแข่งขันเพื่อทำเวลาให้ดีกว่าที่เป็นอยู่แต่ทีมช่างเนี่ยกลับทำอะไหล่สำคัญของรถของยานหายจนต้องหากันอยู่ยกใหญ่ทำให้ยานเนี่ยต้องตกเป็นเดอะแบกของทีมในสภาพรถที่ไม่เอื้ออำนวยเขาเหยียบคันเร่งด้วยความเร็วในสนามจนเข้าสู่อันดับที่เก้าแบบน่าหงุดหงิดใจถึงแม้ว่าจะทำได้ดีขึ้นจากรอบก่อนๆก็ตามทางด้านของยานนึกขึ้นได้ว่าต้องเอาทักษะในเกมเนี่ยบางอย่างเข้ามาช่วยจาก simulator ของเขาทำให้ยานอาศัยจังหวะขับตามเส้นเพื่อหาจังหวะแซงตอนแรกแดนนี่กับแจ็คเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยเพราะมันเสี่ยงมากเกินไปแต่พอเห็นนักแข่งของตนเนี่ยมั่นใจก็ยอมเชื่อมือเขาและยานก็ทำอันดับขึ้นมาเรื่อยๆจนแดนนี่พอใจและก็เข้ามาอยู่อันดับที่สี่ซึ่งเป็นสถิติที่ดีที่สุดต่อรอบทำเอาทุกคนในทีมดีใจมากจังหวะที่ยานจะแซงนิกในรอบสุดท้ายซึ่งทิ้งห่างหกวินาทีทั้งทีมนิสสันต่างลุ้นให้ยานเนี่ยแซงนิกให้ได้ถ้าขึ้นที่สามเท่ากับว่ายานได้ขึ้นโพเดียมทันทีทางด้านนิกก็เห็นคู่ปรับที่ตนเคยแกล้งจะแซงมาเหนือตนจึงพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ยานเนี่ยแซงขึ้นมาได้ในสนามต่างคนต่างอัดกำลังทุกลูกสูบเพื่อเข้าถึงเส้นชัยและยานก็แซงนิกมาได้ในที่สุดในโค้งสุดท้ายทำให้ทีมนิสสันทั้งทีมดีใจมากซึ่งเป็นครั้งแรกที่ จี ที Academy เนี่ยทำได้เมื่อยานได้รับชัยชนะและขึ้นรับรางวัลสตีฟก็มาหาลูกชายและก็สวมกอดลูกชายด้วยความยินดีและทุกคนในทีมนิสสันต่างก็ยินดีกับยานเป็นอย่างมากรวมถึงได้หวานใจผู้เป็นยาใจ อย่างออเดย์จูบยานอีกด้วย นั่นเป็นตัวพิสูจน์สำคัญผลงานของยานกับทีมนิสสันว่าแค่เกมเมอร์ที่เล่นเกมแข่งขันใน simulator เนี่ยก็สามารถเป็นนักแข่งรถในชีวิตจริงได้ ในตอนท้ายของภาพยนตร์ค่ะ ความสำเร็จของยานที่เดินทางแข่งขันมากว่า สองร้อย รายการทำให้ปฏิวัติวงการนักแข่งไปตลอดกาล และในตอนท้ายจะเผยให้เห็นว่านักแข่งที่ชื่อยานตัวจริง ก็มาร่วมเป็น stand-in ให้กับนักแสดงเรื่องนี้อีกด้วย บอกได้คำเดียวว่าว้าวสุดๆเลยค่ะ